ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากร พุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการ TwoToneTalk ค่ะ ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ วันนี้เป็น TwoToneTalk ฉบับเวอร์ชั่นพิเศษนะคะ คือมาแค่ดิฉันคนเดียว มาแค่ talk เดียวนะคะ เพราะว่าอีก talk นึงเนี่ย แยกย้ายกันอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นช่วง ที่คุณผู้ฟังนะคะ หลายๆคนเนี่ยหยุดยาวนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์นะคะ หลายท่านเนี่ยก็อาจจะกลับบ้านนะคะ หรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวนะ เช่นเดียวกับดิฉันแล้วก็คุณตาเหมือนกันนะคะ ก็เลยอาจจะต้องทำให้ รายการ TwoToneTalk สำหรับเทปนี้เนี่ยก็จะเป็น เทปที่เป็นทอล์กเดียวนะคะ ก็คือเป็นแบ่งกันคนละเทปนะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันไม่สะดุดแล้วก็ไม่ติดขัดนะคะ นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงกลางเดือนนะคะ เลยถ้าเทปนี้ออกก็น่าจะเป็นช่วงที่เลยสงกรานต์ไปแล้วนะคะ ก็คือคุณผู้ฟังก็น่าจะกลับ หลายท่านก็อาจจะกลับเข้ามาทำงานแล้วนะคะ หรือว่าหลายท่านอาจจะยังลายาวนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยจะลาช่วงก่อนสงกรานต์ บางท่านก็ลาหลังสงกรานต์ อันนี้ก็แล้วแต่นะ เพราะว่าถือว่าเป็นช่วง วันหยุด ยาวของคนไทยนะคะ ก็ ยังไงซะก็ขอให้มีความสุขเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน จะเดินทางกลับหรือเดินทางไป ยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาชวนคุณผู้ฟังพูดคุยเรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เราก็ มา หาข้อมูลนะคะ ได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ที่ดิฉันชอบเข้าไปหาข้อมูล <laughs> อยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือ creativethailand.org นะคะ หรือว่านิตยสารคิดนะคะ ของศูนย์ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะที่เขามักจะชอบมีหัวข้อแบบแปลกๆนะ เหมือนอย่างที่เมื่อสัก 2 สัปดาห์ที่แล้วเนาะ เราชวนพูดคุยกันเรื่องของ Ig Nobel นะคะ เรื่องของรางวัลโนเบล แต่เป็นรางวัลโนเบลที่ให้กับ งานวิจัยที่อาจจะฟังดูแล้วเหมือนจะขำๆนะ แต่ในที่สุดแล้วก็เป็นงานวิจัยที่มี คุณค่านะ ในมุมใดมุมหนึ่งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะพอดีไปอ่านเจอเรื่องของการพยายามที่จะเปลี่ยนกรุงเทพนะคะ ให้น่าอยู่กว่าที่เคยนะคะ อันนี้เป็น จากเว็บไซต์นะคะ creativethailand.org นะคะ ชื่อบทความเนี่ยนะคะ เขียนว่ารู้เฟื่องเรื่องสร้างสรรค์จาก 11 นักสร้างสรรค์นะ ที่จะมาเปลี่ยนกรุงเทพให้น่าอยู่กว่าที่เคยนะคะ อันนี้เขียนออกอากาศนะคะ วันไม่ใช่ออกอากาศเขาเรียกอะไรนะ ขึ้นเว็บไซต์เนี่ยนะเผยแพร่ให้คุณผู้ฟังได้อ่านกันเนี่ยในวันที่ 14 มีนาคมปีนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างทันสมัยอยู่นะคะทีนี้เนื้อหาที่มาจากบทความเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับเขาไปสรุปนะคะ การบรรยายในหัวข้อ Talkable Space นะ Meet the People that Matter นะอันนี้เป็น หัวข้อการบรรยายนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานเทศกาลออกแบบกรุงเทพปี 2567 นะคะก็จะมี ศูนย์ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยเขาชอบจัดงาน Bangkok Design Week นะคะทุกปีนะคะ ปีนี้นะก็คือปี 2024 เนี่ยก็จะมีทอล์กอันเนี้ยนะคะที่มาชวนพูดคุยกันนะคะ ซึ่งในทอล์กเนี่ยนะคะในการบรรยายเนี่ยมีการเชิญชวน 11 นักสร้างสรรค์นะคะมาแชร์ประสบการณ์นะมาเล่าไอเดียมา บอกเล่าแนวคิดมุมมองใหม่ๆนะคะที่จะ สร้างแรงบันดาลใจนะคะที่จะปรับเปลี่ยนกรุงเทพมหานครเนี่ยให้น่าอยู่กว่าที่เคยนะคะอันนี้ก็ลองอ่านดูนะคะก็มีหลายโครงการหรือว่าหลายไอเดียที่มันมีความน่าสนใจนะคะเผื่อมันเอาไปทำได้จริงนะคะแล้วก็สมมติประสบความสำเร็จที่กรุงเทพนะคะก็อาจจะ เอาไปปรับใช้กับเมืองอื่นๆนะคะได้นะต่อไปในอนาคตนะคะทีนี้ลองดูนะคะว่า มีโปรเจกต์หรือว่ามีไอเดียมีโครงการอะไรบ้างนะคะอันดับแรกนะคะโปรเจกต์แรกชื่อว่าบ้าบอโปรเจกต์ <laughs> นะคะเขามีชื่อเป็นภาษาไทยว่าบ้าบอนะแต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Mad Project นะคะอันนี้เขาบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของศิลปินนะคะนักออกแบบแบรนด์ชั้นนำของประเทศเราเนี่ยทั้งหมด4แบรนด์นะคะแบรนด์แรกก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่าเปรมประชานะอันนี้ผลิตเซรามิกแฮนด์เมดนะคะแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งคือพาซายานะอันนี้คุณผู้ฟังหลายๆคนน่าจะรู้จักนะค่อนข้างดังเลยทีเดียวนะเป็นแบรนด์ผู้ผลิตสินค้ากลุ่มสิ่งทอนะคะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะอีกแบรนด์หนึ่งเป็น แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะชื่อว่าดีสวัสดิ์นะคะแล้วก็แบรนด์สุดท้ายเป็นแบรนด์เครื่อง ประดับแฮนด์เมดนะคะชื่ออริสรานะคะก็ทั้ง4แบรนด์นี้มาทำงานร่วมกับ ศิลปินอิสระอีก2ท่านนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินอิสระนะคะที่มีความพิเศษจากอาการเป็นออทิสติกสเปกตรัมนะคะหรือว่าสภาวะความผิดปกติของพัฒนาการรูปแบบหนึ่งนะคะที่มีความบกพร่องทางด้านทักษะทางสังคมนะศิลปินทั้งสองท่านนี้ก็คือคุณธีรัตน์อภิ พัฒนานะคะแล้วก็คุณ ปัณณฉัตรนะคะฉันทะภัควินนะคะซึ่งศิลปินทั้งสองท่านนี้ก็จะมาทำงานร่วมกับแบรนด์ทั้ง4แบรนด์ในการที่จะพัฒนา อะไรงานศิลปะออกมานะคะอันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูนิดนึงนะถ้ามันมีความเป็นไปได้นะก็จะได้มี พื้นที่นะคะให้กับ เป็นพื้นที่ให้บุคคลที่มีความสามารถพิเศษกลุ่มนี้นะได้สามารถที่จะแสดงออกนะคะ แล้วก็ในที่สุดแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะศิลปินอิสระแบบนี้เนี่ยจะถูกผลักดันให้เป็นศิลปินที่สามารถ เป็นศิลปินได้ในระยะยาวนะคะแล้วก็มีพื้นที่ในการแสดงออกมากขึ้นนะอันนั้นจึงเป็นที่มาของ บ้าบอโปรเจกต์นะคะ ต่อมานะคะโครงการที่2ชื่อว่า One Bangkok นะคะอันนี้เป็นโครงการที่ ตั้งใจที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยนะคะโดยที่โครงการนี้ให้ความสำคัญกับพื้นที่เปิดโล่งนะคะเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมสร้างสรรค์แล้วก็ออกแบบเมืองให้น่าอยู่นะคะตัว โครงการ One Bangkok นะคะ ก็ตั้งใจที่จะนำเอาศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ดนตรีเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนที่อยู่ในเมืองนะคะแล้วก็เขาจะพยายามอยากที่จะออกแบบเมืองเนี่ยให้มีพื้นที่สีเขียวในตัวโครงการของเขาเนี่ยให้ได้มากกว่า 50% นะคะแล้วก็เวลาออกแบบโครงการเนี่ย ก็จะต้องคำนึงถึงการเดินเท้าที่สะดวกสบายนะคะเพื่อให้เป็นเมืองที่สามารถสัญจรได้ถึงภายใน15นาทีนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวโครงการ One Bangkok เนี่ยจะไปโผล่หรือว่าไปเกิดขึ้นที่ชุมชนตรงไหนหรือว่าส่วนไหนของกรุงเทพอันนี้เราอาจจะต้องคอยติดตามดูต่อไปนะคะแต่ว่ามันเป็นเหมือนไอเดียหรือความคิดที่อยากจะพัฒนาพื้นที่นะคะตรงนี้ให้มันน่าอยู่เพิ่มมากขึ้นนะคะต่อมาโครงการที่3นะคะชื่อว่า Livable Space for All อันนี้เป็นโครงการภายใต้สมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะที่เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้บุคคลที่มีปัญหาทางการมองเห็นนะคะหรือว่าเป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ยได้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในเมืองเช่นเดียวกับคนธรรมดาทั่วไปนะคะโดยใช้กีฬาเป็นตัวแปรสำคัญในการเข้าถึงนะคะแล้วก็พัฒนาผู้พิการทางสายตานะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะเขาบอกว่าโครงการนี้จะตั้งอยู่ที่สวนรมณีนาถถนนมหาชัยนะคะแขวงสำราญราษฎร์เขตพระนครนะคะภายในโครงการจะมีกิจกรรมมากมายนะคะให้ร่วมสนุกไปพร้อมๆกับผู้พิการนะเดาว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่เปิดให้ผู้พิการทางสายตากับคนทั่วไปเนี่ยได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะอันนี้จริงๆถ้ามันมีอยู่ ตลอดทั่วทั้งกรุงเทพหรือว่าตลอดทั่วทั้งเมืองเนี่ยมันก็จะดีมากเลยนะคะอันนี้เป็นชื่อโครงการ Livable Space for All นะคะต่อมาโครงการที่4นะคะชื่อว่า Green Hub Circular Economy นะคะอันนี้เป็นของเจ้าของโครงการคือบริษัทไปรษณีย์ไทยนะซึ่งตอนนี้เราอาจจะเห็นว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ยแน่นอนนะถูก เขาเรียกอะไรมีการปรับโฉมนะปรับปรุงระบบระเบียบการให้บริการเนี่ยอย่างมากเลยนะเพราะว่าอาจจะถูกท้าทายด้วย ระบบการขนส่งของเอกชนนะซึ่งแบบมาบูมมากๆในช่วงที่เป็นโควิดเนาะนะคะพวกธุรกิจ Delivery เอ่ยนะคะเราจะเห็นมีบริษัท เอกชนเนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ทำให้ธุรกิจเขาไปได้ดีนะเพราะฉะนั้นบริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ยก็คงจะอยู่เฉยไม่ได้นะคะเขาบอกว่าตอนนี้ไปรษณีย์ไทยเนี่ย มีโครงการนะที่ดำเนินงานอยู่เนี่ยชื่อว่า Prompt Post นะเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่จะช่วยจัดการเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะคะได้ง่ายขึ้นนะอันนี้ดิฉันยังไม่เคยลองใช้นะคะเป็นระบบเขาเรียกเป็นระบบนิเวศที่ปลอดภัยนะคะชื่อว่า Digital Post ID นะคะนวัตกรรมการเปลี่ยนข้อมูลที่อยู่ผู้รับให้เป็นการระบุข้อมูลตำแหน่งแบบดิจิทัลนะที่เจาะจงมากกว่าการใช้รหัสไปรษณีย์แบบเดิมนะเพื่อความปลอดภัยถูกต้องและรวดเร็วนะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าจะสามารถ ทำให้การขนส่งนะหรือว่าธุรกิจการส่ง จดหมายการส่งสินค้าการส่งพัสดุเนี่ย มัน ไปได้อย่างรวดเร็วนะถูกต้องได้ยังไงนะคะแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยไปรษณีย์ไทยเองเนี่ยก็ยังมี การเตรียมตัวเปิดโครงการที่ชื่อว่า Green Hub Circular Economy นะคะเป็นโครงการจัดการขยะจากทั่วทุกที่นะคะโดยรวบรวมขยะจากพันธมิตรในหลายพื้นที่เพื่อนำไปรีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์อื่นต่อไปนะคะอันนี้ก็ดีเนาะเพราะว่า จากการ ซื้อสินค้าออนไลน์อะไรเนี่ยบางทีมันก็มีขยะที่เกิดขึ้นนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไป นำไปรีไซเคิลหรือนำไปส่งต่อให้กับใครต่อไปนะถ้าไปรษณีย์ไทยจะเข้ามาช่วยทำตรงนี้ให้มันเป็นระบบนะก็จะดีมากยิ่งขึ้น ดูเวลาไปดูเวลามานะหมดเวลาช่วงครึ่งแรกแล้ววันนี้ไม่มีใครช่วยเตือน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเรากลับมาดูความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำให้เมืองเนี่ยมันน่าอยู่มากขึ้นที่เหลือกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ TwoToneTalk นะคะวันนี้ก็มาเป็นทอล์กเดียวนะคะเนื่องจาก ช่วงวันหยุดยาวนะคะเราก็ทั้งคุณตาทั้งที่ฉันก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปปฏิบัติภารกิจ นะที่บ้านหรือส่วนตัวนะก็เลยอาจจะยังไม่ได้มาจัดคู่กันนะคะยังไงเดี๋ยวหลังสงกรานต์นะคะเราได้กลับมาพบกันทั้งสองคนเหมือนเดิมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะดิฉันชวนพูดคุยนะคะเรื่องของนักสร้างสรรค์นะคะทั้งหมด11เรื่องนะคะที่จะมาช่วยเปลี่ยนกรุงเทพนะคะให้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะแล้วก็เหมือนที่ดิฉันพูดไปตอนต้นนะคะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆให้กับเมืองอื่นๆบ้างนะคะ ที่จะเอาไปปรับนะคะทำให้เมืองของ ทุกท่านนะคะหรือว่าในท้ายที่สุดแล้วนะก็คือทำให้ประเทศของเราเนี่ย น่าอยู่มากขึ้นนะคะมาดูโครงการที่5นะคะอันนี้เป็นโครงการที่ ใช้ ชื่อค่อนข้างยาวนิดนึงเนาะก็ใช้คำว่า Storywise นะ Self Guided Tour Application นะเดินทางท่องโลก AR ย้อนเวลาย่านองอ่างสะพานหันนะเขาบอกว่าอันนี้เป็นการทำ แอปพลิเคชันนะคะนำเที่ยวนะคะ นำเที่ยวในที่นี้เหมือนกับว่าเขาเริ่มทำที่ตัวคลองโอ่งอ่างก่อนนะคะใช้เหมือนกับเวลาคุณผู้ฟังนะเท่าที่อ่านเนาะน่าจะเป็นการเหมือนกับว่าถ้าคุณผู้ฟังเข้าไปอยู่ ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งตรงนั้นเนี่ยนะก็อาจจะมีเทคโนโลยี AI ให้คุณผู้ฟังได้เปิดดูนะคะควบคู่ไปนะมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะให้ศึกษาหรือว่ามีเกมนะคะพร้อมความรู้ให้ได้เล่นสนุกเสริมประสบการณ์นะคะก็คือเหมือนกับเป็นการสร้างประสบการณ์ในการเที่ยวในการท่องเที่ยวพื้นที่เนี่ยให้มันมีความ สนุกสนานมากขึ้นนะคะเพิ่มให้มันมีความหลากหลาย มากกว่ามิติเดิมที่เราแค่เพียงแค่ไปนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ คนที่ไปเที่ยวเนี่ยนะท่องเที่ยวเกิดความประทับใจได้นะคะอันนี้ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเป็นแอปพลิเคชันนะคะต่อมานะคะชื่อโครงการที่6ว่า Co-being to Livable Space นะการอยู่ร่วมกันสู่พื้นที่ที่น่าอยู่นะคะอันนี้เป็นโครงการของศูนย์การทดลองเมืองกรุงเทพมหานครนะคะมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะอันนี้ก็เพิ่งเคยได้ยินเนาะว่ามีศูนย์แบบนี้อยู่ด้วยนะเป็นโครงการนำร่องนะคะเขาบอกว่า ภายใต้แนวคิดที่ว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือในเมืองใหญ่ๆมีความหลากหลายของกลุ่มคนทำอย่างไรให้สามารถอยู่ร่วมกันได้นะเขาบอกว่าตอนนี้ได้ทำการทดลองไปแล้ว3พื้นที่นะคะพื้นที่แรกก็คือตรงสยามราชเทวีนะคะอันนี้เป็นมีชุมชนอิสลามที่เก่าแก่ที่ชื่อว่าชุมชนบ้านครัวนะคะเขาบอกว่าชุมชนนี้มีวัฒนธรรมของกลุ่มคนอิสลามเนี่ยที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะแต่ปัญหาที่พบก็คือว่า มีความแตกต่างของช่วงวัย มากนะคะแล้วก็ปัญหาสถานที่พักอาศัยของนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมแล้วก็ปัญหา การไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาในพื้นที่นะคะดังนั้นเนี่ย เทศกาล Bangkok Design Week เนี่ยก็เลย เป็นช่องทางนะเปิดโอกาสให้ ชุมชนเนี่ยได้สามารถที่จะเปิดพื้นที่นะคะเพื่อต้อนรับบุคคลภายนอกมากยิ่งขึ้นนะคะผ่านการจัดกิจกรรมในชุมชนบ้านครัวนะคะเพื่อให้คนที่เขาสนใจนะคะได้เข้าไปเข้าใจถึงวิถีชีวิตของชาวมุสลิมนะคะแล้วก็ เปิดโอกาสที่จะพัฒนาเป็นพื้นที่ที่รองรับนักท่องเที่ยวใน อนาคตได้นะคะอีกพื้นที่หนึ่งก็คือตรงเกษตรบางบัวนะคะอันนี้เป็นพื้นที่ที่มีนักศึกษา มาพักอยู่เป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็แน่นอนนักศึกษามาจากหลากหลาย พื้นเพเนาะมาจากหลากหลายแหล่งนะคะก็ ก็ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะฉะนั้นจะทำยังไงเนี่ยให้สามารถใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ได้นะคะตรงนี้ก็มี เขาบอกว่ามีการสร้างพื้นที่มุมเดิมให้กลายเป็นภาพจำมุมใหม่ให้กับเหล่าบรรดานิสิตนักศึกษาได้ใช้เวลาแห่งความสนุกร่วมกันนะคะผ่านโปรแกรมทั้งหมด 25 โปรแกรมแต่อันนี้ไม่มีรายละเอียดเนาะว่ามันมีโปรแกรมหน้าตามันเป็นยังไงนะคะแต่อันนี้คือไอเดียก็คือว่าทำยังไงให้นักศึกษาที่มาจาก หลากหลายนะคะ พื้นเพเนี่ยสามารถที่จะมาอาศัยอยู่ด้วยกันได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นพื้นที่ทดลองนะคะก็คือตรงวงเวียนใหญ่ตลาดพลูนะคะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่มีวัฒนธรรมอาหารที่โดดเด่นเขาบอกว่ามีถนนตรงพื้นที่ตรงนี้มีถนน4สายมาบรรจบกันนะคะแล้วก็มีทั้งรถไฟฟ้า BTS MRT แล้วก็รถไฟไทยผ่านฉะนั้นตรงนี้ก็ค่อนข้างเป็น พื้นที่ที่มันมีความหลากหลาย นะคะแล้วก็มีภาคประชาชนที่เข้มแข็งนะคะก็บอกว่าดังนั้นเนี่ยวงเวียนใหญ่ตลาดพลูเนี่ยก็ถือเป็น ย่านอีกย่านหนึ่งนะที่น่าจะได้รับการเข้าไป สร้างสรรค์นะคะแล้วก็ทำให้มันพัฒนาขึ้นนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้เป็นโครงการที่6ต่อมาโครงการที่7นะคะเป็นโครงการที่ชื่อว่า Citizen Centric Approach นะคะ for Better City นะคะอันนี้ โดยกลุ่มที่มาพัฒนาก็คือกลุ่มที่เขาชื่อว่า Mayday นะคะเขามีแนวคิดว่าการบริการสาธารณะเพื่อสาธารณะนะต้องมาจากการคิดร่วมกันของสาธารณชนนะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากที่สุดนะคะก็ทางกลุ่มเนี่ยก็เลยศึกษาความต้องการแล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของประชาชนผ่านแบบสอบถามกว่า500ชุดนะคะแล้วก็ลงพื้นที่เพื่อสังเกตการประชาชนนะคะก็มีการ จัดทำนะคะขนส่งสาธารณะที่ชื่อว่าโกโกบัสนะคะโดย ภายในเทศกาลงาน Bangkok Design Week เนี่ยก็มีการรับส่งประชาชนในย่านเกาะรัตนโกสินทร์และก็บริเวณที่จัดงานนะคะเพื่อให้เป็นต้นแบบให้กับรถสองแถวทั่วประเทศนะคะ จริงๆอันนี้ก็ถ้าพูดถึงการบริการสาธารณะเนี่ยก็ กรุงเทพเนี่ยก็ยังถือว่ามีปัญหาอยู่ค่อนข้างมากนะคะเหมือนอย่างที่เราว่าที่เราต้องใช้การขนส่งสาธารณะเนาะก็ สำหรับดิฉันเนี่ยบ้านอยู่ปทุมเนี่ยเข้ากรุงเทพทีก็คือต้องขับรถไป <laughs> เพราะว่า มันเดินทางด้วยรถสาธารณะมันยังไม่สะดวกสบายสำหรับดิฉันสักเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็อาจจะต้อง ในอนาคตก็หวังว่าจะมี ทีมผู้บริหารของประเทศเนี่ยนะ สามารถที่จะ ทำให้การขนส่งสาธารณะใน บ้านเราเนี่ยเป็นขนส่งสาธารณะได้แบบจริงๆสักทีนะแบบที่ไม่จำเป็นจะต้องมีการใช้รถยนต์ส่วนตัว มากเท่ากับทุกวันนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นโครงการที่ชื่อว่าลัดล้อในซอยหัวใจเมืองสร้างสรรค์นะอันนี้ก็เขาเชิญชวนไปลัดล้อในซอยเกษมสันต์1เขตปทุมวันนะคะ ซึ่งเป็นซอยที่เป็นที่ตั้งของแกลเลอรี่ที่ชื่อว่าสารัฐะ นะคะแล้วก็เนื่องจากว่ามันมีแกลเลอรี่ตั้งอยู่เนี่ยก็เลย มีคนเดินทางเข้าออกนะในตัวซอยเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาดูงานศิลป์นะที่แกลเลอรี่นี้แต่เหมือนมันมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่าตัวซอยเกษมสันต์1เนี่ยมันเป็นซอยที่มีถนนเนี่ยที่มันชำรุดนะคะแล้วก็ มีจริงๆแล้วซอยนี้มันเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย มี มาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเพราะว่าเดาว่าที่พักมันน่าจะค่อนข้างราคา ไม่แพงนะคะแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองก็คืออยู่แถวแถวถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่แถวแถวหอศิลป์อยู่ตรงมาบุญครองนะเพราะฉะนั้นมันเป็นแบบใจกลางเมืองเลยนะคะแต่ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าในมานักท่องเที่ยวเนี่ยไม่รู้ว่าตรงพื้นที่ตรงนี้มันมีอะไรที่จะน่าเที่ยวบ้างนะคะจึงเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการลัดเลาะในซอยหัวใจเมืองสร้างสรรค์นะคะซึ่งก็เป็นโครงการที่จะนำความเป็นศิลปะและความไม่รู้ของนักท่องเที่ยวเนี่ยมา สร้างสรรค์นะคะแล้วก็เชื่อมต่อผู้คนในชุมชนให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ดิฉันว่ามันก็ดีเนาะมันก็คือทำให้ซอยที่มันอาจจะแบบว่า เป็นซอยเล็กๆนะที่มันมีการสามารถที่จะเดินลัดเลาะได้แล้วก็ในกรุงเทพมันจะมีซอยแบบนี้อยู่เยอะมากเลยที่มันเป็นซอยย่อยๆนะเป็นทางลัดไปออกตรงโน้นตรงนี้นะคะก็จะได้สามารถที่จะเขาเรียกอะไรพัฒนาขึ้นมานะคะทำให้อาจจะเป็นถนนที่มันอาจจะมีท่อ ฝาท่อเปิดอยู่หรือว่าถนนมันชำรุดเนี่ยก็อาจจะมีการทำให้พัฒนาให้มันใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะคะมีการซ่อมแซมถนนมีไฟให้มันสว่างนะคะเพื่อที่จะ ต้อนรับคนที่จะเข้ามาลัดเลาะอยู่ในซอยเล็กๆต่างๆเหล่านี้นะคะก็เป็นการพัฒนาเมืองให้มันมีความน่าอยู่เพิ่มมากขึ้นนะคะจริงๆแล้วยังมีอีกหลายโครงการที่มันมีความน่าสนใจนะคะยังไงฝากคุณผู้ฟังนะคะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะจาก เว็บไซต์ของนิตยสารคิดนะที่ชื่อว่า creativethailand.org นะคะจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดิฉันว่า เราคงจะไม่ได้มาแค่เปลี่ยนกรุงเทพแค่เมืองเดียวเนาะนะอาจจะเป็นไอเดียที่จะไปเปลี่ยนพื้นที่อื่นๆนะคะในเมืองอื่นๆในจังหวัดอื่นๆนะให้เป็นพื้นที่ที่ อาจจะน่าอยู่อยู่แล้วล่ะนะคะให้มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในเมืองนั้นเนี่ยได้อย่างปลอดภัยหรือถ้าเราจะไปเที่ยวเมืองอื่นๆนะคะเราก็จะสามารถไปเที่ยวได้อย่างมีความสุขไปเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะคะยังไงก็ฝากเรื่องราวของความคิดสร้างสรรค์เอาไว้ด้วยสำหรับสัปดาห์นี้และยังไง ลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio